สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรผู้ที่รักและชื่นชอบมะนาวนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่วันที่สามสิบเอ็ด คาดว่าไม่ผิดนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ก็มา present เรื่องของการขยายพันธุ์นะครับ ที่ที่วันก่อนผมทำไว้ให้ใน Facebook กับ ใน Facebook นะฮะก็คือเรื่องของการ ขยายขยายพันธุ์พืชแบบ Mound ครับ Mound หรือ Stooling นะครับ ครั้งก่อนทำเป็นแค่รูปภาพนะครับพอดีวันนี้ว่างๆก็เลย ทำเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่า อันนี้ หลังจากที่เราทำทำทำไปแล้วนะปฏิบัติไปแล้วแล้วก็รอให้รากออกตอนนี้รากออกแล้ว สำหรับต้นที่ทำทำ stooling นะครับ ก็คือเป็นการตอนแบบหนึ่งแบบสุมโคน ตอนนี้ก็จะมาดูวิธีการปฏิบัติเมื่อเมื่อนะระยะหนึ่งเมื่อรากออกแล้วนะครับ ก็คือ มาดูกันเลยดีกว่าก็คือตอนนี้มันเป็นสองต้นผมต้องการแค่ลำต้นเดียว ตอนนี้คือจะแยกออกรากออกแล้วเราจะแยกมันออก แค่เพราะว่ามันมีสองกิ่งไม่ดีต้องต้นเดียวจะเหมาะกว่า ก็เริ่มกันเลยนะครับครั้งแรกเราก็สำรวจดูก่อนว่ารากมันได้ไหมก็แหวกออก แหวกบริเวณโคนออกนะครับ แล้วก็ แกะเอาตรงที่เราทำเป็นบล็อกชั่วคราวไว้สำหรับ ไม่ให้อ่า ทำเป็นกรอบให้บริเวณรากมันอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ ให้ใส่ดินขึ้นมาหรือว่าวัสดุปลูกนะครับให้สูงขึ้นตรงบริเวณที่เราให้เกิดราก เราก็แกะออกมาเป็นบล็อกนะครับ ก็เป็นขวดน้ำเก่าๆนะครับ จากนั้นครับก็เราก็จะเห็นว่ามันมีรากเกิดมาแล้วที่จริงๆมันเกิดมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าผมต้องการให้รากมันแข็งแรงก็คือรอให้รากมันออกเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลนะครับ เห็นมั้ยนะ เห็นไหม อยากจะดูก็เข้ามาใกล้ๆมามา อ่าจริงๆคือเราจะใช้ไม้หรือนิ้วเขี่ยนะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมจะให้เอาน้ำล้างให้ดูว่ามันเป็นรากมันเกิดมาแล้ว เห็นไหมครับเห็นรากไหมครับ อืม ครับรากออกฟูนะครับ อืมแม่สาวน้อย อ่าโอเคครับ อุ้ยหนามนะครับระวังหน่อย โอเค เห็นแล้วใช่ไหมก็ถอยไปสิอ่ะ ทีนี้เราก็มาดูครับว่ากิ่งไหนที่เราควรจะเอาออก ถ้าให้เป็นจริงๆแล้วคือเอากิ่งไหนด้านไหนก็ได้นะครับแต่ว่า ในความคิดคำนึงของผมนะครับ เอากิ่งที่มันตั้งตรงอ่ะเอาไว้กิ่งที่เอ็นออกอ่ะควรจะเอาออกเพราะฉะนั้น กิ่งทางด้านซ้ายมือของผมหรือทางด้านขวาของเพื่อนๆน่ะ ผมจะเอาออกนะครับ อ๋อแม่สาวน้อยอยู่เฉยๆสิจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเราก็เล็งๆแล้วก็ตัดเลยครับการตัดก็คือเหมือนตัดกิ่งออกธรรมดาก็คือให้กรรไกรด้านที่ด้านคมนะครับ ด้านด้านคมเนี่ยอยู่ติดกับลำต้นมัน เราก็เริ่มตัดเลย อยู่นิ่งๆนะจ๊ะแม่สาวน้อยอืม ครับผมตัดเลย ตัดชัวเข้าไป ระวังนิดนึงนะครับค่อยๆแยกรากออกเพราะมันจะพันกันอยู่ โอเคนี่เราได้รากมาระยะระดับหนึ่งแล้ว ขออนุญาตนะครับวางไว้ก่อน ต้นเดิมนะครับเราก็เอาวัสดุปลูกเก่ากลบลงไปครับ โอเคเห็นไหมครับเราก็ได้หนึ่งต้นอันนี้ต้นเดิมนะครับต้นแม่เขา แต่เดี๋ยวกิ่งนี้ผมอาจจะเอาออกโดยการ ตอนหรือว่าเอาไปปักชำนะครับ ตอนนี้เอาไว้ก่อนเพราะมันมีลูกอยู่ก็ให้มันสร้างอาหารส่งไปเลี้ยงลูกก่อนให้ลูกโตกว่านี้ ก็เราอาจจะหาไม้ปักเพิ่มสำหรับต้นแม่ก็ได้นะครับแต่เก็บไว้ก่อนทำหลังจากนี้แล้วกัน จากนั้นครับเราก็เอาต้นใหม่ที่ได้ไปเลี้ยง ก็ผสมวัสดุปลูกเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้วัสดุปลูกอลือลั่น ไม่ใช้ดินครับวัสดุห้าอย่าง ของอาจารย์ระวีที่บอกไว้นะครับ หลายคนไปหากินสบายไปแล้ว เป็นสูตรไม่ใช้ดินครับ เราก็ ค่อยๆเอากิ่งวางลงไปนะครับ วางลงไป วัสดุปลูกต้องควรจะร่วนนะครับร่วนแล้วก็ระบายน้ำดีให้โปร่งไว้ก่อน และแล้วเราก็เอาไม้ ปักนะครับ เอาเชือกผูกครับกันโยก เพราะถ้าเกิดโยกเนี่ยรากอาจจะขาดรากขาดแล้ว ต้นจะมีปัญหานะครับอาจจะชะงักงานเจริญเติบโตได้ จริงๆตอนนี้มันติดลูกอยู่นะครับ เราควรจะเอาลูกออกเพราะว่าตอนนี้ลูกมันแก่แล้วอันนี้เป็นส้มโอมือหรือว่าส้มมือนะครับที่เอามาทำยาดมกัน ก็คือ มันจะถ่วงต้นนะครับจะดึงยิ่งช่วงที่ลูกแก่เนี่ยมันจะดึงอาหารไปใช้เยอะเพราะฉะนั้น ผมอาจจะต้องเอาออก ก็คือเอาออกดีกว่า มันจะถ่วงต้นมากครับ โอเคครับ ก็เป็นส้มโอมือนะครับ เข้าสีแล้ว มันแก่ พอแก่แล้วมันจะดึงธาตุอาหารมากครับสำหรับไม้ผลนะครับเพราะงั้นก็เอาออก หอมครับ แล้วก็จะได้ต้นใหม่มาอีกหนึ่งต้นนะครับ ซึ่งเป็นลำต้น จริงๆกิ่งเดิมเนี่ยมันจะเอียง แต่ว่าเวลาเราจับปลูกเนี่ยเราก็ตั้งให้เขาตรงก็ได้ เราก็จะได้ต้นใหม่ ซึ่ง เป็นกิ่งที่สามารถเจริญเติบโตได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหาครับรับรอง โอเคครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชแบบ Mound หรือ Stooling หรือว่าการตอนแบบสุมโคนนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรระวีสุทธภักดีนะครับ แห่งศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนนะครับ อ่า ท่านเปิดอบรมเรื่องการขยายพันธุ์ไม้ผลเชิงธุรกิจนะครับ ผมก็ไปอบรมมาที่กำแพงแสนนะครับ ที่เกษตรศาสตร์ในกำแพงแสนก็ได้ความรู้มาก็เอามาขยายพันธุ์พืช แล้วก็ ถ้า คิดว่ามีประโยชน์ ผมก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆทราบนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่าสนใจเข้าอบรมก็ ติดต่อไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนนะครับ ภาควิชาพืชสวน ที่กำแพงแสน ก็จะจัดอบรมปีหน้ารู้สึกว่าจะจัดสองครั้งนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆใน YouTube อ่ะไม่ใช่ไม่ YouTube <laughs> ในทาง Facebook หรือว่าทางโซเชียลมีเดียทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต หรือว่าในเฟซใน ไลน์นะครับ เพื่อนๆในกลุ่มที่ ผ่านการอบรมมาแล้วก็จะกระจายข่าวกันในเรื่องของหลักสูตรที่ท่านท่านอาจารย์ระวีท่านท่านเปิดอบรมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีอะไรก็เอามาแชร์กันหลังจากนี้อีก สักระยะหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตาม ชมกัน ขอบคุณมากครับ